ลักษณะอาการ ที่ จิตมันสงบร่มเย็นเมื่อเราเข้าที่นั่งนิ่งแล้ว เราหยุดคิดจิตจะโล่งโปร่ง พอหลับตาลงจะมองเห็นแต่ พื้นสีขาวเหมือนแสงสว่างในท้องฟ้า ในสมองมันโล่งไม่มีอะไรติดในสมองนี่เป็นอาการของ ฌานที่สองสวัสดีครับพี่น้องชาวส่องผี ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้เรา หยุด การส่องผี นะครับมาเล่าเรื่อง การเข้าฌานซึ่งจะ นำไปสู่การ ที่เราจะไปส่อง อดีตชาติได้ เมื่อวานผมติดค้างไว้ใน ฌานที่หนึ่งนะ เมื่อเราผ่านการเข้าฌานหนึ่งแล้ว อาการโล่ง นะเกิดขึ้นมาในสมอง บางคนอาจจะ มองเห็น ลักษณะคล้ายๆกับเป็นละออง คล้ายๆเมฆหมอกหรือว่าน้ำค้าง เมื่อหลับตาไปมันจะเห็นละอองลอยล่อง มันมีความรู้สึกเย็นสบายนะ ศาสนาของ ตามหลักพระพุทธเจ้า ได้กล่าวว่ามันเป็นอาการของคำว่าปิติ ปิตินี่มีอยู่ หลายลักษณะนะ 7-8 ลักษณะ แต่ข้าพเจ้าจะไม่พูดถึง ลักษณะตามหลักวิชาการหรือว่าตามพระไตรปิฎก ข้าพเจ้าอยากจะพูดในลักษณะที่ ประสบการณ์ที่ผ่านมา อาการของ ปิติเนี่ยจริงๆคำว่าปิติเนี่ย มันก็ต้องแปลอีกอ่ะมันเป็นภาษาบาลี คนไทยเราเนี่ยทุกๆอย่างต้องแปลตลอดนะ อาการ ปีติเนี่ยจริงๆมันก็คือความพอใจ ความพอใจความอิ่มเอิบใจ เมื่อเรานั่งสมาธิ จนจิตสงบ ในระยะหนึ่ง ผ่านเขาเรียกว่าฌานที่หนึ่งแล้ว มันจะเกิดอาการปิติ นั่นคือฌานที่สอง ไปนั่งที่ไหนมันก็จะ โล่งในสมองนะในต้นไม้นะ มันจะมีอาการ เย็น เยือกสงบ แต่ยังไม่ถึงขั้นเยือกนะมันจะมีการเย็นสงบ เหมือนกับว่า มันมีความสุขใน รูปแบบ มันมีความสุข อยากจะนั่งนานๆบางคนก็จะ อาการต่างๆ ที่เกิดขึ้นทางกายภาพอย่างเช่น ปวดขาหรือชาเท้าเนี่ย มันจะไม่มีแล้วตอนนี้มันจะเริ่มจะไม่เห็นอาการพวกนี้แล้วเพราะว่า สมองมันจะ โล่งโปร่งนะมันจะมองเห็นแต่ ปุยเมฆปุยฝ้ายหรือว่าแสงเป็นสี บางคนเห็นเป็นสีเขียวบ้างสีฟ้าบ้าง สีน้ำเงินบ้าง มันจะเข้าสู่ ก็เรียกว่าอะไรสมองมันไม่มีวิตกวิจารณ์ มันไม่มี ความคิดอื่นเข้ามาในสมอง ถ้ามองผิวเผิน มันก็เหมือนอาการที่ เรานั่งหลับ นะครับเรานั่งหลับ เหมือนกับหลับไปแล้วแต่หลับตัวนี้ หลับ แบบ ไม่มีฝันนะครับไม่มีฝัน เพราะว่ามันอยู่ในสมาธิ มันอยู่ในสมาธิ ก็ยังสามารถที่จะ ดูลมหายใจอยู่ นะ คือสมองเราเนี่ยยังมองเห็นลมหายใจอยู่ ยังกำหนดลมหายใจได้ ดูลมหายใจเข้าหายใจออก ได้ปกติ แต่มันเหมือนกับ หลับไปแล้ว มันเหมือนกับหลับ มันโล่งสบายยิ่งถ้านั่งอยู่ใน ร่มไม้เนี่ยใต้ร่มไม้เนี่ย มันยิ่งจะสงบ เยือกเย็นนะ แม้ลมจะไม่มีมันก็จะรู้สึกว่าเย็นเย็นสบาย ไม่ร้อนนะคนที่เข้าฌานได้คนที่นั่งสมาธิได้ จะไม่รู้สึกว่าร้อนนะไม่จำเป็นต้องเปิดพัดลมเปิดแอร์ นั่งเฉยๆก็จะเห็นลมอ่อนๆมันผ่านผิวหนัง ผ่านผิวหนังสบาย นี่เป็นอาการของฌานที่สองนะปิติ แล้วพวกความคิดต่างๆเนี่ย จะไม่มีแล้วนะ ไม่มีว่ามองเห็น โน่นเห็นนี่เห็นลูกเห็นเมียเห็นข้าวปลาอาหารไม่มีแล้ว มันจะเห็นแต่แสงที่มัน เป็นปุยละอองเย็นสบายอยู่ในสมอง มันจะโล่งอยู่ระยะหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ สามารถที่จะ กลับมาที่ฌานหนึ่งได้ อาจจะวกกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ หรือถ้าเกิด มันอยู่นานไปบางทีมัน เราอาจจะสามารถที่จะลืมตา แล้วก็ กำหนดจิตใหม่นะครับ วกกลับมาฌานที่หนึ่งเช่นเมื่อเราลืมตา เราหลับตาไปครั้งแรกมันก็จะมีวิตกวิจารณ์อยู่ มันยังจะมีคิดโน่นคิดนี่อยู่ พอหลับไปสักพักหนึ่ง นะ มันก็จะเข้าฌานที่สอง เราสามารถที่จะเข้าออกเข้าออกได้ เพราะว่าเรามองเห็นลมหายใจตลอดเวลา เรามองเห็นลมหายใจ เรารู้ตัวตลอดเวลาว่า หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้ นี่เป็นการ รับรู้นะครับอาการของฌานที่สองนะ หลายๆคนคิดว่าคำว่าเข้าฌานเข้าฌานมันเป็นยังไง ก็ไม่มีใครอธิบายให้มันชัดเจนนะ บางที เขาก็รู้แต่เขาอธิบายไม่ได้แต่บางทีก็ มันไม่รู้จริงไม่ได้ศึกษา จริงๆว่า ในพระไตรปิฎกจริงๆว่าเข้าไปแล้วมันเป็นยังไง บางคนไปเจอปัญหานะเจอปัญหา พอหลับตา เดี๋ยวเห็นอันนั้นเห็นอันนี้ มอง เห็น สากกระเบือเท่าเรือรบอย่างเงี้ย อันนั้นมันคือเขาเรียกว่าอาการมันอยู่ในฌานที่หนึ่งอยู่เลยนะ มัน คิดโน้นคิดนี่ เห็นก้อนหิน ลูกใหญ่ๆกลิ้งมาหล่นทับอย่างนี้ มันยังอยู่ในอาการของฌานที่หนึ่ง ก็คือจิตมันยังไม่สงบพอมันก็ต้องฝึกต่อไปนะครับ ฝึกต่อไป เพราะถ้าเข้าฌานที่สองแล้วมันจะ มีแต่ความเย็นสบายโล่ง อยากจะนั่งต่อนานๆไม่อยากไปไหนละนะ เข้าฌานที่สองไม่อยากไปไหนละ ภาพที่เกิดขึ้นมาก็จะเป็นภาพที่ เพลิดเพลินนะเพลิดเพลินสบายนะ เห็นอะไรที่มีความสุขนะเห็นอะไรที่มีความสุข ภาพที่เห็นนะ ก็จะเป็น ภาพที่ ไม่กระทบกระเทือนต่อสมองว่างั้นเถอะ อันนี้คืออาการของมันนะลักษณะอาการของ การเข้าฌานที่สอง บางที บางคนพูดได้แต่ถ้าถามว่ามันเป็นยังไง ตอบไม่ได้ก็คือเขาอาจจะไม่ได้ฝึกจริงก็ได้แต่เขารู้ในตำรา คนปฏิบัติกับคนอ่านตำราเนี่ย ก็จะ คือพูดแล้วไม่เห็นภาพจริง ถ้าเราปฏิบัติจริงๆเราเห็นภาพจริงๆนะมันก็จะพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำ นี่ก็เช่นกันลักษณะอาการปิติ มันจะมีความสุขนะ เราหลับตาไปเนี่ย บางคนนะ ข้าพเจ้าเองก็ เคยสัมผัสนะ เราสามารถที่จะ เหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะลอยขึ้นไปในอากาศได้ ลอยขึ้นไปได้ แล้วก็เดินในอากาศได้วิ่งได้ คืออาการ มันจะต่างไปจาก ความคิดในฌานที่หนึ่ง ฌานที่หนึ่งเนี่ยเราจะคิด เห็น ภาพตัวเอง คิดเห็นอย่างงู้นอย่างนี้คิดเห็น ความลำบากความ อะไร การทำงานปัจจุบันเป็นยังไงมันวุ่นวายไปหมด คิดเห็นแต่ความวุ่นวาย แต่พอมาเข้าฌานที่สองเนี่ย เราสามารถที่จะมันมีความรู้สึกว่าสามารถกำหนด ตัวเองได้ อย่างเช่นนั่งนั่งอยู่อยากจะลอยขึ้นในอากาศ มันก็จะมีความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะลอยขึ้นในอากาศได้ เฮ้ยอยากจะไป เชียงใหม่อย่างรวดเร็วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ลอยเหินไปถึงเชียงใหม่เลยเห็นภาพ อันนี้เป็นลักษณะความแตกต่างนะ ที่ผมเห็นมาเนี่ยคือความแตกต่าง ความแตกต่างของอยู่ภาวะฌานที่หนึ่งกับฌานที่สอง ภาวะของฌานที่หนึ่งเนี่ยคือความคิด ที่เกิดขึ้น จากความวุ่นวายสับสน พอภาวะที่สองเนี่ยเป็น ความคิดใหม่ขึ้นมาความคิดใหม่ ความคิดใหม่ๆความคิดที่ เราสามารถที่จะ กำหนดได้ว่างั้นเถอะ มันมีความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกเป็นความคิดความรู้สึก ถ้าเป็นพูดเป็นภาษาพระเนี่ยมันยากนะ มันมีภาษาบาลีเยอะนะ มีทุกข์มีเวทนามีอะไรซึ่งมันต้องแปลหมดอ่ะ แต่นี่เราพยายามจะพูดลักษณะที่ไม่แปลนะ คือมันจะ ความสงบนิ่งมันจะทำให้เรามองเห็น มองเห็น ความสุขปลายๆนะครับในฌานที่สอง เมื่อมัน สงบไปมากกว่านี้นะมันสามารถที่จะ กำหนดแล้วก็ไป เอาตัวเข้าไปอยู่ ในความปิติตรงนี้ได้นะ มันจะกลายเป็นมันจะเริ่มมีความสุข มันจะเริ่มมีความสุข หรือบางคนก็เริ่มมีความทุกข์ อันนั้นมันจะเข้าไปอีกมิติหนึ่ง นั่นจะเป็นลักษณะของอาการของ ฌานที่สามแล้วนะ แต่วันนี้เราจะ พูด ในอาการของฌานที่สองก่อน ฌานที่สามเราไว้ค่อย ต่อกันอีกสักสองภาค เพราะว่าที่ผมเกริ่นมาเนี่ยผมเกริ่นในเรื่องของอาการของปิติ มันยังจะมีอีกหลายลักษณะนะ หลายลักษณะเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆ คลี่คลายออกมานะ เรามาจะคลี่คลายกันให้มัน มาทำความเข้าใจกับมันก่อน เพราะว่าทุกคนถ้าฝึกไปแล้วมันจะต้องเจออาการเหล่านี้ หรือ บางคนหลงไปแล้ว บอกว่ามันกำหนดไม่ได้ อันนั้นคือเราต้องมาดูตัวเราเองนะครับ วกกลับมาที่การเริ่มต้นการฝึกฝน มาเริ่มต้นแล้วมาฝึกฝน เขาเรียกว่ามันยังไม่เป็นฌานมันยังเข้าไม่ได้ นะถ้าท่านไปแล้วไปเจอสะดุดอะไร จริงๆปัญหาการแก้ไม่ยากหรอก เพราะว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายอย่าง อาการเมื่อยล้าเนี่ย ทาง ภาษาพระเขาหรืออาการความทุกข์ ทุกขเวทนา นี่มันก็เป็นปัจจัยหนึ่ง อีกปัจจัยหนึ่งคืออาการง่วงอย่างนี้ อาการง่วงนอนอาการอิ่มกินอิ่มเกินไปหรือง่วงนอน มันก็จะทำให้มีการวิตกวิจารณ์เยอะขึ้น นะเราต้องกลับมาแก้ใหม่แก้โดยการ เริ่มต้นนะ คลายทุกข์คลายเมื่อยลืมตา เพ่งไปจุดใดจุดหนึ่งอย่างที่เราเล่ากันมานะ ก่อนจะหลับตานั่งสมาธิ เพ่งน้ำในแก้วก่อนก็ได้ เพ่งน้ำกาแฟว่าก่อนที่มันจะมาเป็นกาแฟ มันพ่นน้ำออกมา แล้วก็วนวนวนน้ำมา เป็นลายน้ำเราก็จะเห็น นะครับ จนในที่สุดก็เป็นกาแฟกับฟองนมอยู่ในแก้วอย่างนี้ เพ่งจนหาที่มาที่ไปของมัน เป็นฟองละเอียดอยู่ในแก้ว การกำหนดการฝึกจิตก็เหมือนกัน เมื่อเพ่งได้ สงบสักระยะหนึ่ง ค่อยๆหลับตาลง หลับตาลงแล้วมันพิจารณาดูลมหายใจต่อ เมื่อดูลมหายใจเสร็จปุ๊บการคิดกังวลต่างๆมันจะหายไป เมื่อหายไปแล้วมันก็จะเกิดความ โล่งความสบายความเย็นขึ้นมาในสมอง เกิดอาการ ปิติปิติที่ พระท่านพูดนี่แหละคืออาการของปิติ อาการโล่งอาการเห็นอะไร มันเย็นสบาย มีความสุข ระยะเริ่มต้นเขาเรียกว่าสุขระยะเริ่มต้น คือสุขกับความเย็นความสบาย หลายๆคนอยากจะนั่งอย่างนี้นานๆในอาการที่สองนะ พอ อีกสักระยะหนึ่งเราจะกำหนดตัวเองได้ว่า สามารถที่จะ ยกตัวลอยขึ้น บนอากาศ บางคนฝึกยกตัวสักเมตรหนึ่งแต่จริงๆมันไม่ได้ยกหรอกแต่จิตเรามัน เหมือนจิตเรามันยกขึ้นนะ มันจะเห็นจริงๆนะครับ นั่นก็คือท่านอาจจะใช้เวลา เดือนสองเดือนนะ เดือนสองเดือน ท่านไม่ต้องใจร้อนหรอกท่านฝึกในฌานที่หนึ่งให้ได้ก่อน ฝึกนั่งฝึกเพ่งฝึกนอน การเพ่งมันเหมือนการสวดมนต์ การสวดมนต์ก็เป็นการเพ่งชนิดหนึ่ง เป็นการเพ่งจิตชนิดหนึ่งนะการสวดมนต์ สวดมนต์ไว้พระเพราะว่าจิตมันจะมุ่งตรงไปที่ ตัวมนต์คาถาตัวอักษรนะ เอาแค่ คาถา พุทธมนต์12ตำนานนะ ท่านสวดไปชั่วโมงครึ่งเลยจิตมันก็จะเพ่งอยู่นั่นนะ แต่นี้เมื่อท่านเลิกสวดท่านก็มาลองเพ่งวัตถุดู ทางภาษาพุทธศาสนาหรือว่าพระท่านบอกว่า เพ่งกสิณ เพ่งกสิณ บางคนนั่งเพ่ง เพ่งทรายจนเป็นละลายเป็นน้ำอ่ะ คือตัวทรายมันไม่ละลายหรอกแต่จิตเรามันมองเห็น มันละลายอ่ะ คือเพ่งจน เขาเรียกว่าเพ่งกสิณ นั่งมองดู ยอดไม้เนี่ย มันพลิ้วตามทิศทางของลมอ่ะพัดไปพัดมามันพลิ้ว พลิ้วอย่างนี้พลิ้วไปซ้ายบ้างขวาบ้างขึ้นบ้างลงบ้าง เพ่งไปที่ยอดไม้เนี่ย ก็จะเห็นอาการของใบไม้ ทีนี้อาการที่เราเห็น ในสายตานะ สัมผัสด้วยตา มันจะทำให้ หยุดอาการวิตกวิจารณ์ได้ นี่นะครับ ใครบอกว่า วิตกวิจารณ์ มันจะไปยังคิดไปโน่นคิดไปนี้ปล่อยมัน ตามคิดไปแล้วดึงจิตกลับมาอันนี้มันยากนะผมจะบอกให้ มันเป็นภาษาที่ ท่านไปจำศีลที่วัดไหนพระก็จะพูดเหมือนกันเหมือนกับก๊อปปี้กันมาพูด แต่ถ้าปฏิบัติจริงๆนะ วิธีที่จะดึงจิตให้มันกลับมาเป็นสมาธินะ เริ่มจาก การฝึกแบบถูกวิธีนะ วิธีของผมก็ผมทำอย่างเนี้ย หลายๆคน เพิ่งมา รู้จักว่ามันเข้าสมาธิได้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง บางคนฝึกมาเป็น10 ปีก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร ก็ทำตาม พระบอกไปที่ไหนไปวัดไหนถึงเวลานั่งสมาธิ30 ชั่วโมง30 นาทีท่านก็บอกว่า ให้ เพ่งไปที่จิต พุทโธพุทโธอยู่ยุบหนอพองหนอก็ ท่านนั้นหมดเวลาก็เลิกกัน มันก็เลยไม่รู้ว่า สมาธิมันเป็นตัวยังไง นะ ก็ ลองพิจารณาดูนะเมื่อเราเข้าฌานที่หนึ่งได้ มาสัมผัสกับฌานที่สอง ฌานที่สอง ซึ่งมันจะเจอกับความปิติ แล้วก็ความสบายใจความอิ่มเอิบใจ แล้วมันจะไปฌานที่สามยังไง แล้วเรามาคุยกันต่อใน ภาคต่อไปนะครับ ครั้งนี้หากใคร อยากจะลองอยากจะสนใจอยากทำก็ ลองทำดูได้นะ คือ โดยที่ ไม่ต้องไป ถือศีลภาวนาอะไรมากเพราะว่าเราเป็น บุคคลธรรมดา นะถ้าจะถือศีลก็ถือศีล5ศีล8นี่แหละ ศีล8นี่ก็ สุดยอดศีลแล้วนะครับ สุดยอดศีลแล้วสำหรับบุคคลธรรมดาใครถือได้เนี่ยโอ้ ซึ่ง ส่วนมากก็ พยายามถือให้ได้แค่วันพระนะ เพราะว่าศีล8เนี่ยมัน เหมือนพระองค์เล็กๆแหละ สัมผัส ทางกามก็ไม่ได้นะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ หากใครสนใจ ถูกใจก็กดไลค์นะ ถูกใจก็กดไลค์ประทับใจก็กดแชร์ไป ให้คนอื่นได้รับรู้นะครับ ฝากช่องส่องผีด้วยนะ มีเวลาแล้วก็ จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผีขึ้นมานะครับ ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม